สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆพร้อมทั้ง เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยครับกับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์ครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็เข้าสู่ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แล้วครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกด Subscribe ให้หน่อยแล้วกันครับ เป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์เยอะๆครับ ชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์แอดไลน์เข้ามาครับหรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เบอร์โทรเบอร์ไลน์ไปด้วยกันครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับมีพระมาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเดิมเช่นเคยครับเดี๋ยวมาชมกันเลยครับวันนี้ วันนี้ก็เริ่มกันที่องค์แรกครับ เป็นพระผงสุพรรณครับ พิมพ์นี้ถ้าไม่ผิดพลาดประการใดก็น่าจะเรียกว่าเป็นพิมพ์พิมพ์หน้าหนุ่มหน้าหนุ่มหรือเปล่าหรือว่าเป็นพิมพ์กลางนั่นเองนะไม่ไม่แน่ใจนะอาจจะเรียกหน้าหนุ่มหรือพิมพ์กลางนี่แหละนะรู้สึกว่าผงสุพรรณจะมีสามพิมพ์นะหน้าหนุ่มหน้ากลางหน้าแก่อะไรเนี่ยแหละนะอืมก็ก็ก็มีเสียงแทรกแบบบรรยากาศธรรมชาตินะครับก็คือยังทำงานยังไงเขาเรียกว่าอะไรนอกสถานที่เหมือนเดิมนะก็บรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะมีเสียงเห่าเสียงหอนของนะของน้องน้องน้องหมานะที่บ้านพอดีออกมาต่างจังหวัดนะวันนี้ก็ทำงานเขาเรียกอะไรนอกไซต์อะเอาดอหรือไงนอกสถานที่อะนะไม่ใช่ที่เดิมปกติก็อาจจะคลิปสองคลิปนี้ก็เออก็อาจจะแปลกหูแปลกตาหน่อยนะเรื่องเรื่อง background อะไรนะก็ออกประมาณแบบนี่นะคือดีพอดีออกมาต่างจังหวัดครับออกมานอกสถานที่ก็เอาตามตามที่พอมีนะก็แปลกหูแปลกตานิดนึงก็แต่ราคาก็ยังเหมือนเดิมราคาแบ่งปันครับเเดี๋ยวมาชมครับครับองค์แรกนี่เขาเรียกว่าพระผงสุพรรณครับนี่นี่พิมพ์เนี่ยผงสุพรรณถ้าจำไม่ผิดน่าจะเรียกว่าหน้าหนุ่มนะองค์เนี่ยพิมพ์นี้นี่ครับสวยสมบูรณ์ไม่มีชำรุดหักซ่อม มาชมกันนะฮะ ชมชัดๆอีกทีหนึ่ง ด้านหลังก็มีลายนิ้วมือกดพิมพ์ นี่ครับ เดี๋ยวมาชมใกล้ๆครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับเนื้อหามวลสาร ดิน ผงสุพรรณดินกลองต้องตราตรึงอะไรประมาณเนี้ยอย่างที่ เป็นเจ้าบทเจ้ากลอนเขาว่ากันไว้นะ ก็ไม่ทราบว่าจริงเท็จประการใดแต่ก็มีส่วนแล้วนะเพราะว่า ก็บางทีก็เป็นแนวทางที่ว่าให้เล่นหากันเนาะก็มีบางอย่างก็ เป็นจริงมั่งก็บางทีก็ไม่เสมอไปมั่งเออ เราก็ต้องดูเนื้อหาเนื้อทรงพิมพ์ ธรรมชาติอะไรอีกทีอีกรอบหนึ่งนะ พระผงสุพรรณดินกลองต้องตราตรึง อะไรซึ้งๆอะไรประมาณนั้นแหละผมจำไม่ได้นะ ซุ้มกอเฮ้ยใช่หรือเปล่า ผงสุพรรณแหละเนาะดินกลองต้องตราตรึงอะไรเนี่ย เนี่ยครับ เนื้อหาประมาณนี้ครับด้านหลังมีรอยนิ้วมือ กดพิมพ์อยู่ นี่ครับ นี่ครับชอบใจสนใจทักทายมานี่รอยตัดนะครับ รอยตัดรอยตัดด้านข้างรอยคลูด นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับพระผงสุพรรณ ดูดีๆก็เห็นหน้าเห็นตานะนี่นี่ เห็นอยู่นะมีหูมีตาชัดเจน อย่าง ถ้าอย่างเราเรียกกันก็คือหูตากระพริบนั่นเองนี่ อันนี้ไม่ถึงกับกระพริบนะอาจจะ ยกคิ้วยกอะไร อะไร ให้หน่อยอ่ะเนี่ยเนี่ยลูกตานะ จมูกตรงโด่งเห็นจมูกเห็นสันปากอะไรอยู่เนี่ยอ่าประมาณนี้นะครับ สำหรับองค์แรกอืม นี่ครับ ขอขออภัยอีกทีนะ เหมือนเดิม เล็บดำ เอางานก่อนยังไม่ทันอาบน้ำเลย ขออภัยอย่างสูง ขออภัยอีกรอบหนึ่งนะ ผ่านไปครับองค์แรก มาถึงองค์ต่อไปครับนี่ เป็นอีกทีนึงครับที่ได้มาครับ หลวงพ่อปาน พิมพ์ไก่หางพวงนี่ พิมพ์นิยมสุดของท่านละไก่หางพวงนะ นี่วงแขนล่ำในอกมีร่องสองปีกจีวรคมชัด หน้าใหญ่โหนกนูน เนี่ยยันลึกคมเป็นสันตาโปน ไก่หางพวงนะครับนี่ ขอบพิมพ์ ยกตั้งเป็นสันนะ ดูข้างๆหู นี่ สวยงามครับ นี่ครับ ผงอุดเดิมเต็ม นี่ครับ ผงเดิมเต็มเต็ม นี่ครับ ด้านหลังมีรอยปาดมีรอยคลูดนะ มาเดี๋ยวชมเนื้อหามวลสารใกล้ๆกัน ลองกล้องกัน นี่ครับ นี่ครับผงครับ ผงเดิมเต็ม นี่ครับประมาณเนี้ยผง นี่ครับ คมชัด ตาบน นี่ครับ ไก่หางพวงครับนี่ ที่มาของชื่อไก่หางพวงนะ นี่ครับประมาณนี้ด้านหน้า ผง นี่ด้านหลังครับ รอยปาดรอยขูดนะ กดแล้วปาดนะว่า นี่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้แล้วกัน หลวงพ่อปานพิมพ์ไก่หางพวง นะนิยมสุดก็ต้องพิมพ์นี้เลย นะ นี่ครับ อชอบใจทักทายแอดไลน์สอบถามเข้ามา ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับ ผ่านไป มาถึงองค์ต่อไปครับ เป็นนางกวักพิมพ์ใหญ่ครับองค์นี้ นี่ บางทีเคยเจอแต่พิมพ์เล็กนะเคยเห็นแต่พิมพ์เล็ก องค์นี้พิมพ์ใหญ่เลย นี่ครับ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาครับนี่ ท่านน่าจะเป็นเกจิจังหวัดสุพรรณนะถ้าจำไม่ผิด ผิดถูกประการใดขออภัยไปก่อนล่วงหน้านะ นี่ ล่างมีช่อแต่งตะไบตัดขอบช่อเดิมๆเทช่อนะครับ นี่ นี่ครับด้านข้างมีตะเข็บ นี่ครับ ไป ดูครับ กวักกวักมือเห็นเห็นเลยนะครับกวักเงินกวักทองครับนี่ นางกวักหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา นี่ครับ ดูนะครับโอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องครับองค์นี้ นี่ครับมือนี่กวักมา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  กวักเงินกวักทองครับกวักโชคกวักลาภนะ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา ตะเข็บข้างชัดเจนพระสวยงาม นี่ครับ นี่ครับ นางกวักหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเค ผ่านไปครับเล็บดำนิดนึงมาเจออ่ะหลบไม่ได้ต้องขออภัยไปก่อนครับ พอดีผมก็ยังไม่อาบน้ำ เอางานก่อน กลัวจะรอนานนะผมก็รีบเหมือนกัน กว่าจะ ทำอะไรกว่าจะ ทำเสร็จนี่ก็ใช้เวลาเหมือนกันแต่ละ คลิปแต่วิดีโอแต่ละคลิปหนึ่งเนี่ยกว่าจะเสร็จ ก็จะได้ลง องค์ต่อไปครับเป็นปิดตา เรียกว่าอะไรจะไม่ทราบว่าเป็นเรียกเป็นปิดตายันยุ่งหรือเปล่า วัดทองวัดอะไรนี่นะประมาณนี้ แล้วก็มีเกจิหนึ่งก็อาจจะเป็นหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะก็มีหลายสำนักนะ นี่ครับแดงๆนี่ยาขัดเดิมๆนะพี่นะพระหล่อมาก็จะขัด โบราณก็จะใช้ยาขัดอย่างเงี้ยแหละ ยกตัวอย่างเช่นในเตารีด หลวงปู่ทวด เพียงเตารีดนะบางทีก็มีเนี่ย รูปหล่อโลหะเกจิก็หลายๆท่านก็มีนะ เพราะว่าเขาจะใช้ยาขัดนะ ทีมาเสร็จแต่งตะไบแต่งเกล็ดแต่งอะไรปุ๊บ ก็ทำการลงยาขัด นี่บางบางอย่างบางทีก็เป็นจุดหนึ่งที่ว่าจะให้ดูนะ นี่บางที เป็นธรรมชาติให้ดูอย่างหนึ่ง บางทีอาจจะ เป็นส่วนประกอบให้ ชี้บ่งบอกชี้ชี้ได้เลยนะ คนที่ชำนาญจะดูได้ดูออกด้วย ดูเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งเป็นอีกอีกอะไรอะเรียกอีก สิ่งหนึ่งสาเหตุหนึ่ง ประการหนึ่งที่ว่าให้ให้ดู ฟอร์มดูธรรมชาติดูลักษณะของ ยาขัดยาอะไรนะบวกบวกรวมรวมเข้าไปด้วยในการตัดสินใจพระนะบางทีในการ อะไรสังเกต พิจารณาเรียกว่าพิจารณาแล้วกันเออนี่ครับ ยาขัดเดิมๆเตี่ยก็ถือถือว่ายังสวยนะเพราะว่า พระนี่ยาขัดยังอยู่เลย นี่ครับนี่ครับ จะเป็นยาขัดนะตัวผมดูมันจะเป็นยาขัดนะ นี่ครับเทหล่อ เบ้าแตกนะมันเนี่ยเป็นลักษณะเป็นบล็อกแตกเบ้าแตกนะ นี่ครับยาขัดเดิมๆนี่ครับปิดตา อาจจะเป็นบล็อกทองบล็อกทองอะไรเกจิถอดพิมพ์มาหรือยังไงประมาณนั้นแหละนะ ไม่ทราบแน่ชัดแต่ผมก็ ไม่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 มีข้อมูลเชิงลึกประมาณนั้น เอาเป็นว่าไวๆนะราคากันไปไปไวๆเป็นราคาแบ่งปัน เอาเป็นว่าไม่รู้ที่แล้วกันนี่ ปิดตาครับเนื้อทองผสม อ้าวโอเคประมาณนี้ มาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ อี พี นี้ครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เป็นเสือ เสืออะไรเขาเรียกว่าเสือแกะ เสือเขี้ยวเสือแกะนี่ครับ ก็ธรรมชาติดีนะผมดูธรรมชาติดี พระใช้พระนี่มันธรรมชาติดี มีจานนะพี่นะ นี่จานนี่เห็นจานอยู่จานเก่าอยู่ ตามลำตัวรู้สึกจะมีจานอยู่มองไม่เห็นนะขออภัยอีกทีนะครับขออภัยอีกรอบนึง มืออาจจะ ดูแบบ สกปรกนึงนะบางทีก็ จับนู่นจับนี่นะ ตอนเย็นก็มีการ บางทีไป จับมุงจับไม้ท่อนไม้พอดีตัดไม้นะครับ ตัดต้นไม้อะไรมั่งทำความสะอาด เคลียร์ยกไม้ยกไม้ พาแล้วลูกมะพร้าวให้ลูกกินอีกนะนะ เหตุผลเยอะเลย แต่ก็เป็นเรื่องจริง <laughs> นู่นก็จะดำหน่อย เนี่ยประมาณนี้ครับเสือ นี่ครับดูซูมใกล้ๆธรรมชาติ นี่ครับ เดี๋ยวจะเอาแบบถนัดทันดัชนีเลย นี่ครับดูครับ ผมดูแล้วมันเก่าธรรมชาตินะนี่ นี่ครับ นี่ครับ เสือแกะครับ นี่ครับ จัดจ้านนะครับ นี่ครับ ธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ฐานมีจานนะครับนี่พี่มีจานนะ นี่ครับรอยจาน ชัดเจนนะเก่ารอยจานเก่า ลื่นนะนี่ จานเก่านะพี่นะนี่ ตามลำตัวรู้สึกว่าจะ เหมือนจะมีแหละ ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมส่องดูอีกทีผมดูก็ตอนแรกดูมีนะ แต่ยังว่าละ พระใช้นะบางที ก็จะลื่นๆนะ ก็มีรู้สึกจะลางๆมีหรือเปล่า แต่จานก้นเห็นพอเห็นชัดเจนอยู่ แต่ก็ยังว่านะใช้มาคือ อืมไม่แน่ใจนะฮะ องค์พระ นี่ครับแต่ว่าความมันเนี่ย ดูเลยครับผมดูแล้วความมันธรรมชาติได้ใจ นี่ครับ อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนี่ครับ แต่ในฐานนี่มีจาน เขาเรียกจานอะไรล่ะจานหลวงพ่อปานจัดกอยงกอย่าเขาอะ ดูเอาแล้วกันครับนี่ ว่าแล้วผมก็เล่นทุกสายขายทุกองนะ ไม่ได้แม่นทุกอย่างนะ จะกอยงกอหญ้าไม่รู้ดูยังไงบ้าง นะนี่ดูธรรมชาติส่วนมากจะดูธรรมชาติพิจารณาร่วมกับ ผิวพระอะไรธรรมชาติการ ใช้กันเนี่ยนะ ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ มีมาให้ชมมีมาให้แบ่งปันแต่เพียงเท่านี้ครับไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ ก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่ ติดตามรับชมจนจบและที่ กดไลค์กดแชร์ให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe กดติดตามให้ และที่เป็นกำลังใจอุดหนุนกันเรื่อยมา คลิปนี้ อี พี นี้ก็มีมาแบ่งปันพี่ๆแต่เพียงเท่านี้ ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีครับ